Good afternoon. How are you today? I'm fine, thank you. Sit down. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะทั้งนักเรียนต้นทางแล้วก็นักเรียนปลายทางทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเรื่อง transportation นะคะการคมนาคมขนส่งทั้งหลายนะคะ Last time I've taught you about traveling by plane and we focus on the advice to international traveler lives ใช่ไหมคะใช่ไหมคะเอาล่ะเราไปโฟกัสในเรื่องช่วง advice advice ก็คือคำแนะนำ advice to international travelers นะคะ international travelers คืออะไรคะ ก็คือผู้ที่เดินทางระหว่างประเทศนะคะ If you want to go abroad or go to another country, the popular of transportation is for international travelers is traveling by plane นะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางต่างประเทศเนี่ยนักเรียนคงจะไม่ไปทางเรือ สมัยก่อนไปทางเรือใช่ไหมคะ ยังไม่มีเครื่องบินไปทางเรือ เรือเหมือนเรือไททานิกใช่ไหมคะ รู้จักไททานิกไหมรู้จักนะคะ เดินทางเรือกว่าจะไปถึงสหรัฐอเมริกาก็ใช้เวลาเท่าไหร่คะ ลืมไปเลยพอไปกลับมาลูกโตพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้การเดินทางทันสมัยขึ้นนะคะ จากที่มีรถเข็นใช่ไหมคะ รถเข็นล้อเป็นไม้พัฒนามาเป็นจนกระทั่งถึงการเดินทางโดยเครื่องบิน นักเรียนรู้ไหมว่าเครื่องบินเนี่ยมันขึ้นไปได้ยังไง มีความสงสัยมีความอยากรู้อยากเห็นบ้างไหมคะ เครื่องบินทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าขึ้นไปได้อย่างไร ไม่มีใครปล่อยลงมาจากชั้น 3 ที่เราปล่อยเครื่องบินกระดาษของเราลงมาซะหน่อย รู้ไหมคะ นี่คือความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคะ ที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมานะคะใครอยากเป็นนักบินนะคะ ก็ต้องไปศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ เอาละทีนี้เราจะกลับไปสู่เรื่องเดิมของเรานะคะ เรื่อง advice to international travelers เรามาดูที่หนังสือของนักเรียนเอาละนะ หนังสือของนักเรียนเราเวลาหาข้อมูล อยู่ในข้อนี้เลย ก่อนอื่นมาช่วยกันเฉลยก่อน ช่วยกันเฉลยว่าคำถามข้อที่หนึ่งจากเนื้อหาในเนี่ยครูถามว่า What do travelers need to bring with them? เอาละนะ นักเรียนตอบคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ จากหน้านี้นะคะ ครูถามว่า What do travelers need to bring with them? ดูนะคะคำถามข้อที่หนึ่งตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไรคะ เอาคำตอบก่อนเดี๋ยวค่อยแปลให้ มีอะไรบ้าง เขาถามว่าอะไรคะ What do travelers need to bring? จำเป็นต้องนำมาไปด้วย need to bring with them มีอะไรบ้างที่จำเป็นต้องเอาไปด้วยอ่ะเป็นอย่างๆมาเลย มีอะไรบ้าง อะไรคะ passport มีอะไรอีกคะ Anything else? Passport and อ่ะเรามาที่สไลด์นะ ตอนนี้เราขึ้นคำถามให้แล้วนะคะ How many what do traveler needs to bring with them? The first one is passport, and anything else? อะไรคะ Ticket, plane ticket. เอาละ ticket. Any more? Any more? How about the boys? Give me the answer, please. มีอะไรบ้าง เอาช่วยกัน อ่านในตรงนี้อ่านในหนังสือของนักเรียนที่ครูขึ้นให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เอาอะไรไปอีกนอกจากพาสปอร์ตแล้วก็ ticket เนี่ยมีอะไรอีก อีก money money ส่วนใหญ่ money นี่พกไปได้เยอะไหมไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนักเรียนคงจะไม่หอบเงินสดเป็นล้านนะคะแบงค์ล้านหนึ่งพกติดตัวไปด้วยเนี่ยคงไม่ใช่ไหมคะอ่ะมีอะไรอีก credit card good มีอะไรคะ credit อะไรคะ credit card อ่ะการ์ดหลาย ๆ การ์ดแล้วกันนะไปกี่การ์ดก็ว่าไป credit card and any more? มีอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรคะ cash cash แปลว่าเงินสด cash machine card นะคะ อะไรคะ บัตรรูดเงินสด ใช่ไหมคะ มีไหมคะ บัตรรูดเงินสดของเรามีไหมพ่อแม่เรามีไหมคะ อ่ะ cash cash แปลว่าเงินสด cash machine card มีอะไรอีก ลายมือครูอาจจะไม่สวยนะคะ ออกตัวไว้ก่อน มีอะไรเอ่ย มีอะไรอีกเอ่ย เยอะแยะเลยนะคะนักเรียน เราดูในรูปสิคะ นอกจาก อะไรคะ Toothpaste คืออะไรคะ อะไรคะ ยาสีฟัน เอาไปทำไมยาสีฟัน เอาไปทำไมคะ เอาไปไว้สำหรับแปรงฟันในกรณีไหน ฉุกเฉินในกรณีฉุกเฉินสมมุติโอ้โหแล้วพลัดหลงกับกระเป๋าเราตายยาสีฟันอยู่ในกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของเรา จะหาแปรงฟันก็ไม่มีไม่กล้าจะพูดกับแอร์โฮสเตสด้วย เพราะปากเราเหม็นเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม อะไรคะ baggage baggage เอาไปไหม มีไหมคะ Baggage ตรงนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถเขียนไปได้ baggage label นะคะ baggage label คืออะไรคะ ตรงนี้เขาไม่ได้ให้เอาไปด้วย แต่ให้นักเรียนจัดการกับกระเป๋าตัวเอง put a baggage label ก็คือฉลากหรือป้ายติดกระเป๋าเราเนี่ย put a baggage label with your name on your suitcase to identify it ใส่คือติดชื่อไว้ อันนี้กระเป๋าของฉันนะนะคะ ต่อไปมีอะไรอีก ส่วนอื่นๆ มีไหม อะไรนะคะ Visa ใช่ไหมคะ เอาวีซ่าน่าจะอยู่ตั้งแต่ทีแรกนะคะ เอาละ visa เอาละหมดยัง หมดหรือยังคะ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ passport ticket credit card cash machine card toothpaste and visa นะคะ ครบหรือยัง อันนี้ไปไหนเอาไปด้วยนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆอยากไปต่างประเทศฉันมีเงินล้านหนึ่งเงินสดฉันก็ไปได้แล้วไปได้หรือยัง ยังนะคะ การที่เราจะไปเข้าประเทศอื่นๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเรียกว่าสหรัฐอเมริกาเป็นเมืองที่เป็นเบ้าหลอมของ คนจากหลายๆ ชาติ หลาย ๆ วัฒนธรรม มีแต่คนอยากจะเข้าไปที่สหรัฐอเมริกา เพราะว่าอะไรคะ เป็นประเทศแห่งโอกาสใช่ไหมคะ ไปบางคนก็หวังว่าไปเดี๋ยวเราจะได้ทำงาน แล้วก็มีเงินเดือนเยอะๆ เดือนละแสนโอ้โหทำงานที่นู่นเดือนละแสนปีหนึ่งก็ได้ล้านหนึ่งโอ้โหกลับมาบ้านสบาย อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็คือจะมีความคิดอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนก็อยากจะเข้าสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นประเทศที่เข้ายากมากๆนะคะ เอาละทีนี้ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ค่ะ Why do travelers need to carry cash machine cards? Why? ข้อ 2 นะคะ เราจะเปลี่ยนไปที่ข้อ 2 แล้ว ข้อ 2 Why do travelers need to carry cash machine cards? คุณลบตรงนี้นะคะ ตรงนี้อ้าวเราไม่ใช่ เราเว้นพื้นที่ว่างไว้ให้ก่อน นะคะ เอาละ Why อ้าว Why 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 do travelers need to carry cash machine cards? ทำไมอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเอ่ย ใช้เงินได้สะดวก นี่ไงคำตอบมีอยู่แล้วคำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า to อะไรคะ to get อะไรคะ get local local นักเรียนเรียนมาแล้วคืออะไรคะ local แปลว่าเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะ local money quickly หมายถึงอะไรคะ to get local money quickly นักเรียนเวลาเราไปประเทศอังกฤษเราเอาเงินบาทไปใช้ได้ไหมคะ ได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปประเทศอื่นเนี่ยเรามีบัตรอะไรของเราเนี่ยเราไปกดตังค์หรือไปอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นอะไร เป็นค่าเงินที่เราใช้ในบ้านเขา หรือว่าจะเป็นค่าเงินบาทเอาไปใช้ฮะถ้าไม่มีสมมติว่าเรามีเงินสดไปติดตัวไป เขาจะมีเหมือนที่บ้านเราที่หัวหินเนี่ยเขาจะมีตรงช่วงที่เขาเขียนว่า exchange ใช่ไหมคะ พวกเงินตราต่างๆนะคะ เงินสกุลต่างๆเนี่ยเราต้องไปแลกเงินเขาอย่างฝรั่งเข้ามาเนี่ยโอ้โหเอาดอลลาร์มา อันนี้จ่ายข้าวจานนี้1 ดอลลาร์อะไรเงี้ย คนไทยก็ส่วนใหญ่รับไหม ไม่รับ แต่ถ้าบางคนก็อุ้ยดีจังเลยเดี๋ยวเอาไปแลกเอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินบ้านเราเราก็ใช้ค่าเงินบาท ค่าเงินที่อื่นเขาใช้เป็นอังกฤษเขาใช้เป็นเงินอะไรคะ ตอนนี้ที่อังกฤษที่แถบยุโรปเขาใช้เงินสกุลอะไร สกุลอะไรคะ ฮะ เงินอะไรเอ่ย ดอลลาร์เปล่า ดอลลาร์เปล่า อะไรคะ เอาละ เอาละ เรียนมายังแล้วเรียนแถบยุโรปหรือยัง เรียนสังคมอะเรียนแถบยุโรปหรือยัง ค่าเงินเขาใช้อะไรกันบ้าง ค่าเงิน เอาละ เอาละ อะไรคะเอามีเงินยูโร มีอะไรอีกเอามีปอนด์แล้วจะใช้ทั้งยูโรแล้วก็ปอนด์ได้ไหมทำไมล่ะคะ มันคนละอย่างกัน อุ้ยเก่งมากนะคะเรื่องค่าเงินเนี่ยครูก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้ามาดูค่าเงินต่างๆนะคะ ค่าเงินบาทของเราเป็นไง ค่าเงินบาทของเราตอนนี้เป็นไงคะ สูงเขาเรียกว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ยตอนนี้แข็งตัวขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีทั้งผลดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ครึ่งๆ